เอียนเห็นตะวันเนี่ย มันเป็นหลอดไม่ออด ไป
มาแล้วครับมาแล้วครับผัดเผ็ดปลาไหลครับสูตรยโสธรครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับเมนูนี้ครับเด็ดที่สุดนะครับในวันนี้ครับด้วยเชฟกระทะเหล็กครับ นี่ครับผมโอ้โหมันน่ากินยังเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับดูครับตอนปลาไหลใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับ นี่ปลาไหลยโสธรครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องนี่มันน่ากินยังเลยครับนี่ครับสูตรนี้นี่อร่อยเด็ดครับ ใส่พริกไทยอ่อนนี่ครับผัดโอ้โห แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับใครอยากกินก็เรียนเชิญนะครับมามากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ครับนี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลยั่วยั่วจ้านี่ครับพี่น้องวันนี้ก็ถือโอกาสได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน นับว่าน่าจะเรียกน้ำลายพ่อแม่พี่น้องหิวกันเลยทีเดียวใช่ไหมโอ้โหนี่ครับมันสุดยอดมากเลยครับโอเคครับผมขออนุญาตลาไปก่อนครับวันนี้ขออนุญาตกินผัดเผ็ดปลาไหลให้อร่อยอร่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ